สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผู้บรรยาย คุณวสันต์พาเพลินนะครับ เรามาชมเกมกันเลยดีกว่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะ สำหรับเกมวันนี้เป็นท่านเซียนนันนะครับหมากหงาย เจอกับท่านเซียนเวส หมากงวมสีส้มนะครับ โอ้โหขึ้นมาแลกกันก่อนครับ จังหวะนี้เปิดฉากทักทาย เปิดฉากนะครับ ไทยไม่ค่อยชัด แลกกันอีกทีครับ ขึ้นมากินอีกไหมเอาครับ แหมจังหวะนี้จับกินหมายเลข10ไม่ได้ครับแพ้ทันทีคือเขาแย่ไปหมายเลข9ทางเข้าฮอต สบาย
Hmm.
เอาไงต่อครับท่านเซนเวส จัด3ไหมครับแย่19 33กินได้เท่อ๋อไม่เอาครับเอาแค่ตัวเดียวพอว่างั้นครับ จับกินครับปล่อยไหมไม่ปล่อยให้กินครับ จับกินอีกที ตันไว้ครับเมื่อกี้ถ้าแลกกันไปจะเสียเปรียบ มีลุ้นครับ ว่าท่านเซียนนันจะมีโอกาสชนะครับโอ้โหเวลาเหลือเยอะเลย40กว่าวิ
Hmm.
ตอนท่านเซียนเวสเหลือ2วิ ลูกเกมก็เสียเปรียบโดนฟรีไปแล้ว1ตัว หมดเวลาไหมครับวิสุดท้าย หมดเวลาครับโอ้โหลูกเกมก็เสียเปรียบอยู่ดีครับ ก็เป็นท่านเซียนนันครับนำไปก่อนสกอร์แรกครับได้แต้มแรกไป เจอของจริงแล้วครับท่านเซียนเวส ดูว่าเกมนี้เขาจะสามารถแก้มือได้ไหมครับตีไข่แตกได้เปล่า หรือจะโดน จัดการไป2 สกอร์ต่อ 0ลุ้นกัน แต่ยากนะครับหาผู้ที่เอาชนะเขา2-2เกมรวดได้ ส่วนท่านเซียนนันก็ดึงเกมแค่เสมอก็ถือว่าชนะแล้วนะครับเพราะว่ามีแต้มไปแล้ว1แต้ม หมากฮอสเขาเล่นกัน2เกมนะครับในเกมนี้ในแอปนี้ แย่ทิ้งไปครับ ขึ้น11กาจะแย่2ไม่รอไปเข้าฮอตเข้ากินครับ ไม่เอาคืนยังไงครับจับกินอีกที หลบต่อไหมครับ ให้เรียกกินครับกินฝั่งโน้น เข้าฮอตจะกิน เอาไงครับปล่อยไหมครับ โอ้ขึ้น11ได้ โอ้ตัน มาแต่จะขึ้น11แล้วก็อย่าให้กินหมายเลข10ปึ๊บปึ๊บ มีการเข้าฮอตก่อน เสียงสูงว่างั้น โดน2ครับจังหวะนี้ เลือกกินครับว่าจะกินฝั่งไหน แต่หมากท่านเซนเวสนำอยู่ครับมี3ตัว มีการเข้าฮอตอยู่ โอ้โหท่านเซนนันจะดึงเกมเสมอได้เปล่าครับ เขากินหมายเลข2แล้วเข้าหมายเลข1โดนค่าฮอต กลายเป็นแพ้ทันที ต้องจัดการหมากตัวนี้ให้ได้ครับก่อนที่เขาจะไปเข้าฮอต แต่ก็ยากครับ กินไหนครับได้แค่3S ค่าฮอตครับจังหวะนี้ ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรครับอีกตัวอยู่ตำแหน่งใกล้จะเข้าฮอตแล้ว นี่ครับจับกินเหมือนไล่ให้ไปเข้าฮอตไวกว่าเดิม เข้าไป1ตัวเข้าไป2ตัว เตรียมตั้งฐานเตรียมจัดการฮอตครับ ไม่ยอมครับ จบเกมครับโอ้โหชนะกันไปคนละเกมถือว่าสูสีมาก มาชมอีกคู่กันครับเป็นท่านเซียนรัต หมากง่วมครับ เจอท่านเซียนเวทอีกแล้วครับมาง่าย ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบางที มี1คอมเมนต์2คอมเมนต์อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ในการทำต่อนะครับ แลกทิ้งไปครับจังหวะนี้ แม่ลูกเกมแบบนี้คนๆ เข้าหมายเลข10โดนแย่ไม่ได้ครับ โอเคถ้าเข้า15โดน3ได้ครับโอ้โหจัด2เลยจังหวะนี้ จัด2มาหมาก3-3น่าจะสูสีอยู่ ทำไมยอมครับเขากิน2ไปก็ขึ้น15งงเหมือนกัน หรือว่าเขาเคยเจอแบบนี้แล้วเดินไปก็แพ้ แต่ถ้าเรายอมแพ้แบบนี้เราแพ้ 100% แน่นอนครับ แต่ถ้าเราสู้ต่อ ถึงเราจะแพ้ แต่เราก็ไม่สู้นะครับสู้จนวินาทีสุดท้ายถึงมีโอกาสชนะแค่ 1% ก็คือโอกาสที่เราจะชนะนะครับ เอาไหนครับ โอ้โหแย่ครับจังหวะนี้เสียเปรียบแน่นอนครับ ทำไมกินมาฝั่งนั้นครับ หมาก6ต่อ6แย่ทิ้งอีกทีครับดันหมากให้สูงขึ้นครับ ขึ้น23ได้ เอากิน เข้า17ก่อนหรือเปล่าโอ้โหเลือกที่จะแลกครับเพื่อที่จะไปเข้าฮอตดีกว่า ขึ้นมาตันหมายเลข6ไว้ไหม ตันโอ้ไม่ตันครับ ปล่อย ของฟรีไม่มีในโลกครับ จัดไปคนละตัว โดนฆ่าฮอตครับ จบเลยเดินให้กิน2หรือเปล่า ให้กินฝั่งนี้ สู้ต่อครับจบเกมครับเป็นทางเซียนเวชชนะไป2เกมรวด มาชมอีกคู่กันครับคู่สุดท้ายถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์เลยทีเดียวครับ คู่แข่งนี่ ถือว่าสถิตินี่ พอตัวครับ เก่งใช้ได้ครับ น่าจะสูสีกัน น่าจะพอรับมือได้นะครับ หรือไม่ก็ชนะได้ก็เป็นไปได้เรามาชมกันเลยดีกว่าครับ โอ้เยอะไปหน่อย เปิดฉากแรกกันเลยครับคนละตัว2ตัวไป เกมนี้ดูตึงๆครับ เหลือใครจะเข้ามากิน ไม่ให้กินครับตันไว้ก่อน เป็น11ไหมครับแลกกันไป จังหวะนี้มีโอกาสแย่2ได้โอ้โห ไม่ให้แย่หลบไป สี่ หมาก5-5ครับแต่เกมดูแบบตึงเครียดเหลือเกินครับ เกมนี้ ปล่อยให้กินฟรีไปหนึ่งครับ แล้วค่อยไล่บี้กินครับไม่น่าจะให้กิน หลบไหมหลบดีกว่าครับ เข้ากินอีกทีครับ หลบอีกรอบโอ้ไม่หลบครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คำนวณอะไรผิดพลาดหรือเปล่า โดน2ครับจังหวะนี้ อ้าวไม่ใช่ครับ แม่กะจะกิน2สักหน่อย แต่เขามีอีกตัวเดินให้ แลกกันครับโอ้โหโดน2ครับจังหวะนี้เป็นทันเซียนป๊อปครับ ชนะไปครับ แม่ นี่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เพียงเสี้ยววินาที รูปเกมดูเหมือนต่อมาจะชนะครับแต่พลาดเพียงเล็กน้อยครับจุดผิดพลาด ทำให้พ่ายแพ้ได้เช่นกัน แลกไหมครับจังหวะนี้ขึ้น12หรือปล่อย เป็น27จะกลับมากินอีกทีโอ้ได้ฟรีแน่นอนรอบนี้ ได้ฟรีแล้วจะได้เปรียบด้วย นี่ครับ โอ้ไม่ได้ครับฟรีไม่มีในโลกของฟรีไม่มี ไอกิน2เลยไหมครับยังไงหมากก็ ให้กิน2ไปปึ๊บหมากกลับมาเสมอ 3-3 ครับ โดที่ปลายกระดานใครจะคมกว่ากัน ดูเหมือนท่านเซียนป๊อปจะได้เปรียบเล็กน้อยครับ หมากขึ้นมาสูงมากส่วนท่านเซียนเวส อยู่แถวที่2กันหมดเลย จับกินครับ คนละตัวไหม 31อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ฝั่ง ท่านเซียนเวสเนี่ยตัวสีขาว ดูผิด ต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงครับช่วงท้ายเกม คนต่างจะมุ่งหน้าไปเข้าฮอตครับ เป็น25ไหม เอา29ครับโอ้โห แลกทิ้งไป น่าจะจบที่เสมอครับเกมนี้ จบเกมครับ